ครับก็สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้ก็ <coughs> มากับ <coughs> อาจารย์เบียร์ครับหัวหน้าใหญ่เฮา ส่วนเอาหัวสิบล้อครับ เอา เอส เจ็ดร้อยมานะ ก็ กำลังให้ นายสร้างครับเพิ่นเอารถตักมายกครับโอ้มันสิยกขึ้นบ่นี่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อ่าเชียงกงแห่งหนึ่งในบุรีรัมย์นะฮะ โอ้โห อ่ะแบบนี้ดีกว่า เราจะยกขึ้นไหมนี่ ชัดๆหน่อย รถตักเล็กนิดนึงครับ ยกแล้วปุ๊บหัวรถดิสิเลียนมาหารถตักได้ป่ะเนี่ย มิตซูบิชิ เดี๋ยวทำการยกหัวครับ ช่วงนี้ก็จะหายหายหน้าหายตาครับพี่น้องโอ้กำลังหว่านข้าวแล้ว กำลังหว่านข้าวแล้วครับกำลังหว่านข้าวแล้วได้สองมือสองมือนี่ละ ก็ ใส่ปุ๋ยมันใส่หยังเนี่ยก็กำลังแล้วครับกำลังแล้วนะให้แล้วนะ ก็สิหายหายในจักหน่อยนะเออช่วงนี้กำลังแล้วก็ หาเลาะคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้เขาว่าพามาเอาหัวรถว่าซั่น จัดไปครับมาลุ้นกันว่ารถตักนี่สิยกขึ้นบ่ แต่เจ๊เสียงกงครับ อะไรรถเกี่ยวอะไรสิบล้อหกล้อ รถกระบะ ถอยหลังอีกหน่อย ขึ้นบ่เนาะ การยกหัวนี่ต้องระวังนิดหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิเบี้ยวครับถ้ามันเบี้ยวมันสิเสียของ อ้าวเดี๋ยวหาแนวห้องดีๆนะครับ เอา พอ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  เดี๋ยวมันไปเอาค้อนมาต่อกัน เออ อู้อันตรายครับ อู้ เกือบล้มทับ อ่ะโอ้โอ้โอ้ เบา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  <laughs> รถยกก็สิหน่อยน้อยหนึ่งครับ โอ้ หัวนี่ได้ไหมห้าหกร้อยโลนี่ โอ้โอ้แตกซะเนอกกระจกเนาะ โอ้ย มันมันก็บ่ยกง่ายคือแมคโครแล้วพี่น้องรถตักเนาะ นี่ครับ เฮาสิยกใส่เนี่ยสิบสองล้อนี่ โอ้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  เออเออเออ โอ้แตกซะเนาะกระจก โอ้ โอ้ <laughs> โอ้หลอดบ่ดอพี่น้องเอ้ย มือมันตกครับมันยกบ่มันยกบ่อยู่ มันหนักมันก็ลงเรื่อยๆ โอ้ ยังมารอกระจกเลยเนาะ เอาก็เข้าใจอยู่ครับว่ารถตักมันขับยากพี่น้อง เอาถอยเทเลอร์เขายังไง ที่ถอยเขาไปได้นี่ โอ้หัวแตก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  ถอยมาพี่ดีกว่า ไปถอยมา กระจกแตกเบิดราคาเลยเด้นี่ โอ้มันสิวิทย์บ่ครับนี่ วิทย์บ่พี่น้องเจ้าว่า เทเลอร์ก็สูงครับ เอาแกถอยดันไปไหนวะ เอาเขามีสูตรครับ เดี๋ยวเบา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  โอ้ สตาร์ทสตาร์ท สุดแล้ว มันยกได้สุดซ้ำนี่ดิ ตายกได้สุดซ้ำนี่ยังไง เฮ้ยไงจ้า มันยกขึ้นไม่ได้ดิ หูเฉียวหกล้อให้มาดีกว่าวะ บ่ไหวครับ เขาไม่โคพวกร้อยยี่พวกตัวร้อยแกขายเบอร์หรอบ่ ฮะ ไอ้ตัวตูดสันเดี๋ยวร้อยทำหาแกเด้ ขายไปแล้ว
ร้อยสามหาร้อยสามหายังเวียนเอามา เอสอาร์น่ะกำลังไปเอา
เออนั่นแหละ ที่ฟ้าไหม
ฟ้าเอสอาร์น่ะ ร้อยสามหา
อ่ะเปลี่ยน ไปเอาไมโครมายกแทนครับ ถ้าเบิ่งไมโครสิยกไหวบ่โอ้ โอ้ได้อยู่ครับแต่ว่าสุด ที่มันแม่นยกได้ต่ำกว่า มันแม่นยกได้ต่ำกว่ารถตักบ่จ้า มันมันต่ำกว่ารถตักบ่ อ่ะเดี๋ยวถอยหลังมาใส่ครับ โอ้ใครแน่อยู่ครับใครแน่ เลยไปเลย พอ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 เบาเบาเบา เลยเลยเลย เลยเลยเลย โอ้แจ๋วครับเลยเลยเลย พอพอ โอ้ คนนี้สิมาครับโอ้ว่าแต่คำมากเลย ว่าแต่หอดเวลาครับบ่ต้องคำนะครับ ว่าแต่หอดเวลานี่มาโหลด เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้น ภารกิจ ยังดีที่มีไมโครหน่อยครับ ถ้าบ่ซั้นยกบ่ได้แท้ เออมืดมากล่ะ โอ้ ไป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 เลยไปเลย โอ้ มันก็ต้องมัดล่ะครับบ่มัดบ่ได้ดอก กันพลาดครับ ตกมาเป็นเรื่องเลยครับ โอ้ของใหม่ โอ้ เฮ้อ โอ้ยแม่นบ่เนาะของใหม่นี่คือแกะออกคือคูโคบๆออกว่ะนี่ แม่งฝนตกแล้วว่ะ
เนี่ยไป
ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ เออ อืออีปอ เออฝนตกละว่า เงินหลาย ว่าแต่ฮอดเวลามาโลด บ่หาแต่บอก กรรมเวรเวรกรรมเอาพี่น้องฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามมันคลิปหน้าเลยครับเด้อ คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ